การที่คุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องรู้ก่อนไหมว่าคนสำเร็จในอาชีพนั้นมีหรือเปล่า เพราะการที่คุณจะทำอะไรให้เป็นมืออาชีพอะแล้วคุณมองไม่เห็นเลยว่าใครคือความสำเร็จในอาชีพนั้นคุณจะทำมันไหม ถ้าคุณมองหาแล้วหาไม่เจออะคุณจะมั่นใจในอาชีพนี้ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Trader Vibe คลื่นของ Trader นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะวันนี้นะคะได้อยากจะคุยกับทุกคนที่ใครที่แบบเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะใครที่แบบเฮ้ยเริ่มต้นเข้ามานะคะเป็นเทรดเดอร์นะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่เลยแล้วต้องการที่จะเป็นมืออาชีพคุณต้องรู้อะไรการที่คุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณตัดสินใจจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณต้องการที่จะทำเป็นอาชีพอะคุณคิดว่าคุณต้องรู้อะไรคะคุณต้องรู้ก่อนไหมว่าคนสำเร็จในอาชีพนั้นอะมีหรือเปล่าคุณต้องมองหาก่อนว่าเฮ้ยมีคนสำเร็จในอาชีพนั้นไหมมองหารุ่นพี่ที่สำเร็จถ้าหากว่าคุณต้องการจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมองหารุ่นพี่ที่สำเร็จก่อนคุณต้องดูว่าเฮ้ยในอาชีพนั้นอะมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จไหมในอาชีพนี้มีคนที่ทำแล้วอยู่อย่างยั่งยืนได้ไหมเพราะการที่คุณจะทำอะไรให้เป็นมืออาชีพอะแล้วคุณมองไม่เห็นเลยว่าใครคือความสำเร็จในอาชีพนั้นคุณจะทำมันไหมเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เต้ยอะค่ะต้องเป็นผลสำเร็จของอาชีพนี้ต้องเป็นหลักฐานความสำเร็จของอาชีพนี้คุณเคยได้ยินเต้ยพูดคำว่าหลักฐานความสำเร็จไหมคุณรู้ไหมว่าวันเนี้ย คุณอะโชคดีมากที่คุณได้เจอหลักฐานความสำเร็จโชคดีมากที่คุณเจอเต้ย คุณรู้ไหมว่าถ้าย้อนไปอะในวันที่เต้ยเริ่ม11ปีที่แล้วอะเต้ยมองไม่เห็นเลยนะเต้ยไม่เจอหลักฐานความสำเร็จเลย บางคนเกือบจะใช่เกือบจะเป็น แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นกูรูแล้วก็เก่งในเรื่องนี้แต่สุดท้ายอะไม่มีความสำเร็จที่ยั่งยืน แล้วเราอะก็ไม่ได้สัมผัสความสำเร็จจากเขาได้เลยรวมถึงเราก๊อปปี้เขาแล้วเราก็ไม่สำเร็จด้วยดังนั้นเนี่ยคุณโชคดีมากๆเลยนะที่เจอแบบตัวเป็นๆอะที่เป็นหลักฐานให้คุณเพราะสุดท้ายเมื่อวันนี้คุณเข้ามาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอะคือมือใหม่เป็นน้องใหม่ในอาชีพนี้นะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อาชีพอะไรทุกอาชีพที่เราจะทำเราต้องมองหารุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จเราต้องมองหาคนที่สามารถทำได้อย่างยั่งยืน ถ้าคุณมองหาแล้วหาไม่เจอคุณจะมั่นใจในอาชีพนี้ไหมคะแน่นอนได้ตอบแทนเลยว่าถ้าเป็นเต้ยเองเต้ยก็ไม่มั่นใจในอาชีพนั้นหรอกว่า เต้ยจะสำเร็จได้ต่อให้ใครมาบอกว่าเนี่ยธุรกิจนี้นะทำแล้วดีโน่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเรามองไม่เห็นเลยว่ามีใครบ้างที่ทำสำเร็จอะเราจะทำมันไหมดังนั้นเนี่ยให้รู้ไว้ซะว่าคุณโชคดีมากที่วันเนี้ยคุณมองหา คนที่เป็นรุ่นพี่แล้วเจอคนที่สำเร็จในอาชีพนั้นถ้าวันนั้นได้ไม่ตัดสินใจว่าจะเป็นหลักฐาน ความสำเร็จนะ วันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเต้ยจะขึ้นมายืนตรงนี้หรือเปล่าถ้าหากว่าวันนี้คุณบอกว่าคุณต้องการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ได้บอกเลยค่ะว่า สิ่งหนึ่งที่คุณต้อง เขียนแปะหน้ากระจกคุณในทุกๆเช้าที่คุณเข้าห้องน้ำแล้วคุณเห็นน่ะคือคุณต้องเขียนแปะไว้เลยค่ะว่า คุณคือหลักฐานความสำเร็จของอาชีพเทรดเดอร์ทำไมคุณถึงต้องเขียนคำนี้ทำไมคำนี้ถึงต้องวางอยู่ในจุดที่คุณมองเห็นหรือแปะที่กระจกทำไมถึงต้องพูดแบบนั้นเพราะถ้าคุณปักหมุดเอาไว้ตอกเสาเข็มเอาไว้ว่าคุณคือหลักฐานคุณเป็นหลักฐานความสำเร็จของอาชีพเทรดเดอร์สมองของคุณอะ มันได้รับ message นี้มันได้รับข้อความนี้มันได้รับข้อมูลนี้ แล้วแน่นอนว่ามันได้รับทุกวันทุกวันทุกวันสุดท้ายอะมันจะมี สิ่งต่างๆที่ถูกดึงดูดมา หล่อหลอมเข้ามาทำให้ support คุณแล้วทำให้คุณเป็นแบบนั้นโดยที่คุณเองก็อาจจะแบบโชคดีจังเลยที่ได้เจอบทเรียนดีๆโชคดีจังเลยได้เจอสังคมเทรดเดอร์ดีๆโชคดีจังเลยได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีโชคดีจังเลยที่ได้เจอความสำเร็จคุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดี แต่จริงๆแล้วคุณคือคนที่เลือกเองคุณเป็นคนเลือกความโชคดีนั่นเองและตัวคุณเองค่ะที่เป็นคนเลือกให้คุณเป็นหลักฐานความสำเร็จของอาชีพเทรดเดอร์เพราะ จิตใต้สำนึกเรามันต้องการสิ่งนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการจะ ประสบความสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์คุณต้องการจะเป็นมืออาชีพในการเป็นเทรดเดอร์รู้ไหมคะว่าก่อนที่คุณจะเป็นมืออาชีพในการเป็นเทรดเดอร์ได้มันจะต้องมีเป้าหมายว่าทำไมคุณถึงจะต้องเป็นจิตใต้สำนึกต้องรู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องทำทำเพื่อเหนื่อยเพื่อ ฝึกฝนเพื่อเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าหากว่ามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอ่ะ คุณจะ ทำได้ไม่ต่อเนื่อง แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เทรดตามอารมณ์ไหลตามอารมณ์แล้วแต่กูเลยแล้วแต่อารมณ์กูเลยว่าวันนี้กูอารมณ์ดีกูเทรดได้วันนี้อารมณ์ไม่ดีกูเทรดไม่ดี วันนี้ตลาดแบบโหไม่เป็นใจกูก็เทรดแย่ มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าเนี่ยคุณคือหลักฐานความสำเร็จฉันเป็นหลักฐานความสำเร็จของอาชีพเทรดเดอร์การที่เราอะปักเอาไว้ว่าเราคือหลักฐานความสำเร็จพฤติกรรมหลายๆอย่างเราก็จะเริ่มเปลี่ยน แต่การที่เราปักไว้แล้ว แล้วพฤติกรรมมันไม่เปลี่ยนมีไหมมีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราอะ จิตใต้สำนึกของเราคือบางทีมันเห็นนะแต่เราไม่ได้ feeling นั้น feeling ของการเป็นความสำเร็จของอาชีพเทรดเดอร์ค่ะมันหมายความว่าไงทุกคนลองจินตนาการดูนะ เต้ยจะถามคุณนะว่าสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์ของคุณเท่ากับอะไรสมมติคุณบอกว่าสำเร็จ ทุกด้านในชีวิตโอ้โห ทุกด้านในชีวิตเอาด้านไหน เอาด้านไหนคะ แล้ว ซึ่งจะถามว่าคำว่าสำเร็จทุกด้านในชีวิตหมายความว่ายังไงล่ะคะ มันมีอะไรบ้างก็ต้องเจาะเข้าไปใช่ไหม ทุกด้านในชีวิตตอบได้ไหมว่าด้านไหนบ้างด้านสุขภาพผมเนี่ยต้องเป็นคนที่สุขภาพดี สุขภาพดีหมายความว่าเราอาจจะมีเวลาในการดูแลตัวเองมากขึ้นสุขภาพดีอาจจะมาจากการที่เรามี งบ มี การจัดสรรเงินในการกินอาหารดีๆ กินอาหารที่ดีต่อให้อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยอาจจะราคาสูงเราก็สามารถใช้จ่ายหรือว่ากินได้แบบไม่ต้องคิดเยอะหรือการที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ย มันคือการที่เราอะ ให้เวลากับตัวเองในการได้พักผ่อนเต็มที่ได้รีแลกซ์ได้อยู่ในบ้านที่ดี ได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนสังเกตไหมว่าการที่เราจะทำแบบนั้นได้อะเฮ้ย อันนี้แค่ด้านสุขภาพด้านเดียวนะเราขยายเข้าไปอะ คุณต้องสามารถอธิบายได้อะหรือบางคนบอกว่ามีอิสระภาพทางด้านเวลา เราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ย การที่ฉันสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เท่ากับฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา คุณต้องอธิบายได้ โอ้โหตั้งแต่ที่สำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เนี่ย มีเวลามากขึ้น มีเวลาเยอะขึ้นแล้วคุณต้องรู้สึกจริงๆอะว่า โอ้โชคดีมากเลยที่ตัดสินใจ ทำอาชีพนี้โชคดีมากเลยที่ตัดสินใจเป็นเทรดเดอร์โชคดีมากที่ทุ่มเท แล้วก็ทุ่มเทเวลาในช่วงนั้นในการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ก๊อปปี้ความสำเร็จจากคนสำเร็จทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้เร็วในอาชีพนี้ทำให้มีเวลาในการที่ได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นลูกเติบโตอยู่กับช่วงที่ลูกเนี่ยกำลังพัฒนาการที่ดีแล้วก็ได้มีเวลาให้กับครอบครัวทำให้ลูกได้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เรามีเวลาอยู่กับเขาแล้วได้เห็นการเติบโตของเขาเวลาที่คนพูดและอธิบายคนจะต้องรู้สึกแบบโห หัวใจมันรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นจริงๆอ่ะเหมือนเต้ยอ่ะทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นว่าเต้ยเลี้ยงลูกเองนะต่อให้ เรามีพี่เลี้ยงแต่สุดท้ายเราจะอยู่กับลูก มากคือใช้เวลาในการอยู่กับลูกเยอะมากซึ่งนั่นอ่ะคือเราอ่ะมีเวลามีอิสรภาพในการจัดสรรเวลาเราสามารถจัดสรรเวลาได้ว่าเราจะต้องอยู่กับลูกในช่วงไหนแล้วเราก็ได้เห็นเขาเติบโตบางคนเนี่ยทำตื่นเช้าออกไปทำงาน ใช่ไหมตอนที่ตื่นเช้าออกไปทำงานลูกยังไม่ตื่นเลยทำงานทั้งวันกลับมาบ้านลูกนอนแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ มีแค่อาทิตย์ละวันคือวันอาทิตย์ที่จะได้ตื่นมาแล้วเจอลูกพอเจอลูกแล้วโอ้ยอยากจะเล่นกับลูกแต่รู้สึกว่าฉันก็อยากจะพักฉันทำงานมา6วันแล้ว ก็จะเป็นวันที่แบบโอ้ยขอพักหน่อยแล้วลูกอยากเล่นด้วยลูกมาหามากวนก็หงุดหงิดเพราะว่าอยากจะพักผ่อน อยากจะเป็นเวลาของตัวเองไม่ได้อยากจะเป็นเวลาของลูกของเมียละนึกออกใช่ไหมบางคนเป็นแบบนั้นได้เจอมาทุกรูปแบบแล้วก็ให้คำปรึกษากับนักเรียนในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เคยแชร์ให้กับนักเรียนว่าเฮ้ยเราลองมองดูว่า ถ้าเราอะ ทุ่มเทเวลานะแบ่งเวลาที่ชัดเจนเพื่อความสำเร็จขอแค่วันละ1ชั่วโมงพอทำได้ไหมแบ่งเวลามาฝึกฝนนะเพื่อความสำเร็จพอเราสำเร็จแล้วเนี่ยคุณได้ทุกอย่างในชีวิตทั้งหมดเลยคุณเอาไหม เขาบอกเอาครับ ถ้างั้นขอวันละ1ชั่วโมงในการ ใช้เวลาเนี่ยเพื่อความสำเร็จอะคุณใช้เวลาทั้งวันอะไม่ได้ทำให้คุณสำเร็จแต่ขอแค่วันละชั่วโมงได้ไหม ได้ครับ นั่นแหละแลกกับอะไรแลกกับการที่ทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการเอาไหมเอา ดังนั้นก็อ่ะเรียนชุดนี้เรียนแบบนี้นะซื้อคอร์สนี้ที่เต้ยสอนนะอ่ะเทรดทองแบบนี้นะเรียนแบบนี้นะจัดสรรเวลาวันละ1ชั่วโมงแบบนี้นะทำได้ไหมแลกกับทุกอย่าง เอา แล้วเขาใช้เวลา4เดือนนะ4เดือนฝึกฝนตามที่เต้ยบอกแล้วก็ออกจากงานแล้วปัจจุบันก็คือสามารถเทรดได้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมาอย่างเห็นมา5ปีแล้วนะ5ปีแล้วแล้วก็แบบเลี้ยงลูกเติบโตแล้วก็เป็นเทรดเดอร์อย่างเดียวก็คือไม่ได้ทำงานประจำละ ซึ่งตอนนั้นอะแค่ รู้ว่ากำลังทำเพื่อความสำเร็จ แลกกับอะไรมันเท่ากับว่าเนี่ยสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เท่ากับอะไรเขาบอกว่าต้องการเวลา ต้องการเวลาเพราะเขาไม่อยากเป็นคนที่ตื่นเช้าออกจากบ้านลูกยังไม่ตื่นเลยต้องไปทำงานนะออกบ้านแต่เช้ามืดลูกยังไม่ตื่นเลย ก้าวเท้าออกบ้านไปกับ ก้าวเท้าเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่งคือลูกนอนแล้ว นึกออกใช่ไหมคะ ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ได้เห็นพัฒนาการของลูกไม่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกไม่ได้พูดคุยกับลูกไม่ได้กินข้าวกับลูกไม่มีช่วงเวลานั้นเลยเด็กเติบโตมายังไง นึกออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลย ทำทุกอย่างก็คือเลิกงานปุ๊บใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงในการโฟกัสตัวเองเพื่อความสำเร็จฝึกฝน เพื่อความสำเร็จนึกออกไหมคะดังนั้นทุกคนก็ทำได้เหมือนกันเพียงแค่เราต้องรู้ว่าเนี่ยสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเท่ากับอะไรอ่ะคุณบอกว่าเท่ากับความสุขความสุขแบบไหนคุณอธิบายให้เต้ยฟังได้ไหมเราก็ต้องอธิบายได้แล้วมันต้องรู้สึกจริงๆว่าเนี่ยชีวิตฉันต้องการสิ่งนั้นจริงๆชีวิตต้องการสิ่งนั้นจริงๆมันถึงจะทำให้เราอะล็อกเวลาเพื่อความสำเร็จได้เพราะอย่างเต้ยเองอะเต้ยก็ทำแบบนั้นเหมือนกันเต้ยก็ล็อกเวลาเพื่อความสำเร็จเหมือนกันถ้าหากว่าเต้ยไม่ล็อกเวลาเพื่อความสำเร็จ มันก็ไม่มีความสำเร็จ ให้คุณได้เห็นในวันนี้ นึกออกไหมคะแล้วความสำเร็จมันทำซ้ำได้หลายๆคนอ่ะอาจจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์เต้ยถึงสำเร็จแบบโห อย่างยั่งยืนคือสำเร็จตลอดอะ ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเพราะอะไรเพราะความสำเร็จทำซ้ำได้ เต้ยก๊อปปี้ความสำเร็จของตัวเอง ก๊อปวาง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 คือทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆต่อให้พอร์ตโต การเทรดของเต้ยไม่เปลี่ยน Money Management ยังไง วางแผนเทรดยังไง skill set เทคนิคการเทรดเทรดแบบไหนต่อให้พอร์ตโต ตั้งแต่ได้เทรดแบบหมื่นเหรียญแสนเหรียญขึ้นมาเป็นล้านเหรียญขึ้นมาเป็น10ล้านเหรียญขึ้นมาเป็น100ล้านเหรียญเต้ยเทรดเหมือนเดิมใช้ mindset เดิมใช้กระบวนการเทรดเดิม ใช้เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะความสำเร็จทำซ้ำได้ แล้วเนี่ยก็คือความสำเร็จที่วันเนี้ยทุกวันนี้ได้ถ่ายทอดให้ทุกคนนะเพราะเต้ยเชื่อเรื่องความสำเร็จทำซ้ำได้เพราะเราเชื่อเรื่องนี้ว่าความสำเร็จทำซ้ำได้เพียงแค่ว่า ถ้าวันนี้คุณได้รับไปแล้วคุณทำซ้ำทำเหมือนตามที่ได้สอนคุณก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณทำไม่เหมือนคิดไม่เหมือน แน่นอนผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนจริงไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าทำเหมือนคิดเหมือนผลลัพธ์ก็ต้องเหมือนอยู่แล้วถูกต้องไหมคุณก็อาจจะบอกว่า โหอาจารย์เต้ยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะได้แบบเนี้ย คุณอะกลับไปคิดว่า เพราะอาจารย์เต้ยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะได้แบบนี้ดังนั้นเนี่ย การที่คุณจะสำเร็จ แค่เดือนหรือ2เดือนแล้วคุณทำได้เลยอ่ะคุณก็เลยรู้สึกผิด เคยเจอคนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เลยตลกมากเลยว่าทำไมอ่ะ คุณซื้อเวลาไปแล้วนี่คุณจ่ายเงินให้เต้ยคุณซื้อเวลาไปแล้วนี่คุณซื้อเวลาความสำเร็จไปแล้วอ่ะมันก็ถูกต้องแล้วที่คุณจะสำเร็จได้ไวกว่าเต้ยอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานแบบเต้ยเลยดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจว่าซื้อความสำเร็จแล้วก๊อปปี้ความสำเร็จนั้นซะ ซื้อความสำเร็จแล้วก๊อปปี้ความสำเร็จนั้นซะเพราะความสำเร็จเนี่ย ทำซ้ำได้ แล้วเพียงแค่คุณรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็น pattern ความสำเร็จที่เขาสามารถทำได้จริงๆแล้วคุณต้องเชื่อมั่นว่าเนี่ยคือความสำเร็จ ที่ตัวคุณอะเพียงแค่ทำซ้ำแบบเนี้ยทุกๆครั้ง ทำเหมือนเดิม pattern เดิมๆ ให้ได้ แต่การที่คุณยังทำไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ทำเหมือนเดิมคุณไม่ได้ทำ pattern เดิมๆคุณไม่ได้ทำซ้ำ มันก็เลย ยังไม่ได้สักทีเข้าใจไหมคะซึ่งเดี๋ยวใครที่เรียนนะคะใครที่ลงเรียน สิ้นเดือนสิงหานี้นะ28 29 สิงหาและ31 สิงหาเจอกันที่ หาดใหญ่สิ่งที่คุณจะได้นะนอกจาก pattern ความสำเร็จที่เราจะให้แล้วนะก็แน่นอนเลยค่ะคือคัมภีร์เทรดทองคำที่คุณจะได้ไปนะคะแล้วก็ mindset ความสำเร็จแล้วก็วิธีการฝึกฝนนะคุณจะได้วิธีการฝึกฝนไปด้วยนอกจากวันนั้นเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยคุณจะอยู่กับเต้ยใช่ไหมเช้ายันค่ำเราจะให้เทคนิคให้วิธีการฝึกฝนเช้ายันค่ำเลยแล้วที่สำคัญก็คือว่า เต้ยจะให้เทคนิคการฝึกฝนกับคุณไปด้วยว่าคุณจะต้องฝึกฝนยังไงนะถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบ take คอร์สเพิ่มไม่ได้เข้าสู่คอร์สทองคอร์สหลักคอร์สใหญ่เพราะว่าคอร์สใหญ่มันมีการ coaching ใช่ไหมมีการพาวางแผนเทรดมีการ coaching ตลอดถ้าคุณไม่ได้เข้าตรงนั้นเนี่ยเต้ยจะให้หลักสูตรกับคุณเป็นหลักสูตรพิเศษ ที่ทำให้คุณสามารถไปฝึกฝนด้วยตัวเองได้นะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่มาเจอกันนะคะจะเห็นความสำเร็จของตัวเองชัดเจนมากขึ้นและที่สำคัญนะเต้ยเชื่อเลยว่า คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนที่ได้เจอเต้ยน่ะก็คือเข้าใกล้ความสำเร็จได้ไวขึ้นมากกว่ากลุ่มคนปกติเพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับจากเต้ยเนี่ยคือความสำเร็จอย่างแท้จริงนะแล้วพบกันวันที่31สิงหาคมนี้นะคะส่วนเนื้อหาคุณจะได้เรียนเนื้อหาแบบอัดแน่นจัดเต็มเลย28-29สิงหาคมนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้สะดวกที่จะมาเจอกันวันที่31สิงหาคมจริงๆอย่างน้อยๆเอาตัวเองมาเรียนวันที่28-29ให้ได้นะคะเพราะว่ายังไงสิ่งที่ได้สอนให้คุณในวันนั้นทั้ง2วันนะก็อัดแน่น แล้วก็ครบถ้วนเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็การที่เราจะทำอะไรที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมต้องเริ่มต้นจากความรักดังนั้นขอให้ทุกคนรักและสนุกกับการเทรดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย